จ๊ะเอ๋สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะป้าโอ๊ตมีเหตุการณ์ ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคะ กับป้าโอ๊ตเมื่อเช้านี้ ก็วันนี้เป็นวันที่มี present งาน 2 วิชา ก็คือวิชาออกแบบ เขาแปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรอ่ะ มันเกี่ยวกับตัวอักษรอ่ะ typography นะคะ ก็ทำวิชานี้ ตั้ง 2 สัปดาห์ 2-3 สัปดาห์ คือมันเป็นชิ้น final ไง แล้วก็มีวิชาถ่ายรูป 15 ภาพนะคะ ทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือว่า วิชา typography เนี่ย เริ่ม 8 โมงเช้า แล้ววันนี้ก็เป็น final ใช่ไหม ต้อง มานำเสนองานกัน โค้ชก็มั่นใจเต็มที่เตรียมตัวว่าจะตื่นแต่เช้าปกติไง ปรากฏว่าพอตอนเช้า 7:40 แล้วมิสเตอร์เรียก อ้าว ไม่ไปโรงเรียนเหรอ <laughs> เด้งดึงออกมาจากเตียงทันที 7:40 เลยอ่ะ รีบอีเมลไปบอกคุณครูก่อนว่า วันนี้สายสุดๆเลยไปไม่ทันน่ะ เพราะว่าเพิ่งตื่นไม่ได้ตั้งนาฬิกา ปรากฏว่ามาเช็คที่มือถือนะคะ ไม่ใช่ไม่ได้ตั้งเวลา ไม่ได้เปลี่ยนเวลาให้ปลุก เร็วขึ้น คือว่าเปลี่ยนเวลาไปวันหนึ่งไง ตื่นสาย เพราะไม่ต้องรีบไปเร็ว แล้วก็ คิดว่าตั้งใหม่แล้ว ไม่ใช่ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ไม่ได้เปิดตั้งเวลาไว้ด้วยอ่ะ โหยก็รีบจัดแจงไปถึง ทุกคนเขาก็กลับกันไปหมดแล้วแหละ ก็คุณครูเขาก็ตอบอีเมลกลับมาแต่ไม่มีเวลาอ่านหรอกนะคะ ก็ไปถึงคุณครูเขาก็ดูงานแล้วก็คุยกันนะว่ามันเป็นอะไรยังไง ซึ่งผลงานชิ้นนี้โบ๊ทไม่พอใจสักเท่าไหร่ แต่ว่าคือมันหงุดหงิดแล้วก็อารมณ์เสียตอนทำเพราะคิดไม่ออกไงว่าจะแก้แบบไหนดี คือรู้มันต้องทำยังไงให้มันดีแต่มันนึกไม่ออกแบบไหนดีไง สุดท้าย ก็ เรียบร้อยไม่พลาด คุณครูบอกว่าเพื่อนๆแต่ละคนนะ ก็เป็นห่วงกันใหญ่เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีหรือเปล่า เพราะว่าไม่ใช่ปกติวิสัยไง เพราะปกติโบไม่เคยขาดเรียน แล้วก็ไม่ได้มาสายมาก ส่วนใหญ่ก็จะประมาณ 5 นาที 10 นาทีไง ก็ตามคาดหมายอ่ะ ก็ได้ 82% จาก 100 นะคะ เพราะงานชิ้นก่อนๆที่ทำไปได้ 98 97 อ่ะ ชิ้นนี้ได้ไม่ดีเลย ก็ได้ตรง <laughs> คะแนนที่ขาดนั่นแหละ ได้มันเต็ม 50 ได้ 19 อ่ะ <laughs> เขาจะมีเป็นช่อง ให้คะแนนว่า เท่าไหร่ยังไงเพราะอะไรอย่างเงี้ย ยังดีที่คุณครูเขาให้ในเรื่องของคอนเซปต์ได้ 49 เต็ม 50 แต่ว่าไอ้ช่องเนี่ยดันขาดไง ก็เลยได้ 19 <laughs> คะแนนก็เลยตกควบไปเลยอ่ะโอ้ยแต่ก็ยังดีที่ได้ส่งแล้วก็คุณครูเขาก็คอมเมนต์ส่วนตัวให้นะคะ แล้วก็วิชาถ่ายรูป เพื่อนๆก็ทำกันโอ้โห ไฮโซหรูเลิศเลยของโบก็เป็นเซตปกติเป็น self portrait หัวข้อสุดท้ายชิ้นสุดท้ายของวิชาถ่ายรูปนะคะคือ portrait นะคะโบเลือกทำ self portrait ตัวเองนะคะชอบที่สุดแล้วก็อย่างหนึ่ง มันสะดวกเพราะว่า ถ้าเกิดนัดเพื่อนๆเพื่อนๆก็จะไม่มีเวลาไม่ตรงกับป้าโอ๊ตไงแล้วจะทำไม่ทันกระชั้นชิดอ่ะ วันนี้ แล้วก็ได้ทำ สอบใหม่แก้ตัวนะคะ คุณครูเขาก็พยายามช่วยเหลือนะก็เมื่อคืนทำไว้ได้52พอ คะแนนมันก็ตกควบจาก 82% เหลือ 77% ตอนนี้ซ่อมใหม่ได้ 72 ขึ้นมาคะแนนก็เลยขึ้นมาที่ 80 นิดๆก็น่าจะได้ B นะ โอเคตอนนี้ก็เตรียม จะไปแล้วนะคะวันนี้อากาศดีกว่าเมื่อวานมีแดดด้วยเมื่อวานนี้อึมครึมนะคะ ก็ อยากจะไป ช้อปปิ้งจะแย่แล้วอยากจะไปเดินผ่อนคลายให้มันเบาสุดตอนนี้ ในหัวโป๊แบบว่ามันหนักอึ้งแน่นมากอะเพราะว่า ยิ่งสุดท้ายแล้วอะมันยิ่งแบบ หนักอะแต่ทุกอย่างที่คลายแล้วตอนนี้ก็เหลืออีกวิชาหนึ่งวันพฤหัสพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องมาโรงเรียนแล้วเพราะว่าทุกอย่างเสร็จเมื่อวานนี้วิดีโอนะคะแล้วก็วันนี้ก็เสร็จแล้วแล้วก็วันพฤหัสช่วงเช้าก็ไม่มีเพราะว่าช่วงเช้าเป็นของในแผนกของป้าโอ๊ตเองซึ่งในแผนกเนี่ยวันที่ 2ของสัปดาห์คือโรงเรียนทั้งหมดอะเขาจะเสร็จวันพฤหัสแต่ว่าในแผนกป้าโอ๊ตอะเขากำหนดเสร็จวันนี้แล้ววันพฤหัสไม่ต้องมาแล้วไง ก็มีวิชาธุรกิจที่ต้องมารายงานวันพฤหัสนะคะ ก็เดี๋ยวโบ๊ทก็จะไป พักผ่อน อาจจะไปช้อปปิ้งวันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวขอขับรถไปแล้วคิดไปก่อนแล้วกันว่าอยากจะแวะหรือแวะที่ไหนหรือเปล่าไม่งั้นก็จะคงจะกลับบ้านเลยพักผ่อนนะคะ ก็มาเล่าให้ฟังนะคะผ่านไปอีกหนึ่งเทอมนะคะสำหรับนักเรียนโขงคนนี้โอ้ย ก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายนะคะภาษา อังกฤษก็พูดเข้าใจมากขึ้นแต่ว่าเวลาคุยเรื่องเรียนในห้องอ่ะก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างอะนะเพราะว่า เราจะแบบพูดปุ๊บทีเดียวแล้วมันเข้าใจซะทีเดียวไม่ได้มันต้องแบบค่อยๆกลั่นกรองแล้วคือสมองอ่ะมันต้องค่อยๆคิดว่า เพื่อนๆกับครูเขาหมายถึงอะไรอ่ะเพราะว่ามันไม่ใช่คำศัพท์ที่เราไม่รู้จักนะแต่มันเป็นเหมือนกับว่า เกี่ยวกับเรื่องที่เราเรียนอ่ะแล้วเราต้องทำเข้าใจสมมุติว่าอ่ะพูดถึงสี monochromatic เนี้ยเข้าใจความหมายแล้วเราก็ต้องนึกถึงว่าแล้วมันหมายถึงมันมีสีอะไรบ้างเป็นองค์ประกอบคือมันจะไม่เข้าใจนะทันทีเราเลยค่อยๆมองภาพแล้วก็นึกอ๋อแบบนี้เองอย่างเงี้ย นะคะ โอเค เอาล่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่แวะมาฟังนะคะ <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ เดินเล่นหน่อยหนึ่งดีกว่า